อ้าว นี่
หนูไม่รู้อ่ะ
ครับไม่เป็นไรอ้าวนี่พี่ให้ทองเอาทองมาไหมทองไปก้อนหนึ่งเอาไหม
เอาทองมาทำอะไรอ่ะ
ทองไงทองอ่ะ
Gold
ไม่เอาอ่ะไม่รู้จะมาทำอะไรอ่ะมีเงินไหม
โอ้โห
มีเงินไหม
โอเค ไอ้หล่ำมึงเอามาพันหนึ่งนี้มึงเอาให้รีบแบงค์ที่พาขึ้น เอาไปเลยไอ้หล่ำมันบอกมีตั้งพันหนึ่ง
สรุปพี่เตอร์มีเงินเปล่า
ลำบอกมียังไม่ถึงพันเลย
ผมนี่จะหมดแล้วนะตอนเนี้ย
ไหนรถคันใหม่อ่ะขอดูรถคันใหม่ที่พี่ซื้อมารถคันใหม่อะ
เอานี่ไงมันมาดูดิ
ไหนไหนไหน
ทองไม่รู้จะเก็บไว้ไหนเนี่ย
รถซิ่งรถซิ่ง
ทองมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
โชคดีครับ
เนี่ยสีเขียวเนี่ยมาจากสีของกะหล่ำ
จริงเหรอไม่
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่แมท
มันไม่ใช่สีเขียวนะเว้ยมันเหมือนเหมือนสีแบบอุนจิอ่ะ
มันมันไม่ใช่
มันคือสีอุน
มันแบบ
สวยพี่โคตรสวย
จิอุจิโอ
ไม่มัน
อ่ะโคตรสวยอ่ะ
พี่ตั้งชื่อให้ใหม่
ชื่อแบบเขียว
นี่พิกซี่ฟังมานะคันนี้ชื่อว่า
แครอทพี่แครอท
อุจิโอ
แปลว่าอะไรอ่ะชื่อไม่ดีหนูจะฟ้องซูบี้นะเพราะว่าซูบี้ช่วยหนูเลือก
ชื่อ แปลว่าแครอทแครอท มันเป็นว่าแครอทภาษาญี่ปุ่นอุจิโอ
ใช่อูจิโอเหรอ
ใช่เหรอ
อืมอุ
นี่พี่
ใช่เหรอ
จิโอ
เรียนมาญี่ปุ่นเนี่ย
หรือถ้าเกิดเป็นภาษาแบบตุรกีก็จะแปลว่าเลียงผา
อุน
เลี้ยงผา
ไม่จริงคือกูมั่วไปเรื่อยคิดอะไรกูก็ไปเรื่อยโทษที
<sighs>
เอาแล้วถอนหายใจถอนอะไรถอน
ทำไม
ไอพี่เนี่ย
หายใจ
เนี่
ขอขอ
ถอน
ยนะ
ทำไมใช้
คุยหน่อยพี่พี่
หายใจ
ยาง
เนี่ยขอคุยหน่อยพี่
ว่าไงมีอะไร
ทำไมใช้ยางอันเนี้ย
ว่าไง
บอสได้บอกแนวทางแก๊งยังอ่ะพี่
<laughs>
เหมือนเหมือนตีฮิ้วตอนแรกใช่ปะ
แนวทางแก้วนะแนวทางแก๊งนะมึงตั้งใจฟังดีๆนะ
ได้พี่ได้
งงงๆแต่ทรงพลังเว้ย ทางแก๊งไม่มีอะไรเลยคือยืนงงๆอ่ะแต่ทรงพลังแค่นั้นอ่ะ
โอ้งงอ๋อแต่ทรงพลังแบบ
ใช่
แน่นในใช่ปะ
ใช่ตามึงก็แดงนะหล่ำชิบหายนอนบ้างนะว่ามึงดูดหนักเกินไปว่ะจริง
โอ้ยพี่มันช่วงนี้มันเครียดเครียดพี่อยากหาอะไรแบบผ่อนคลายมั่ง
เบาๆมั่ง พวกมึงที่เครียดอ่ะมึงเติมมึงเติมจนแดงอ่ะหล่ำ
ไม่มันก็แบบของมันเยอะพี่บางทีอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างบีจี
ก็ซ้อมทุกวันพี่ซ้อมทุกวัน
ใช่เหรอ
ใช่
ไอซอนเป็นไงมั่ง
พี่ซอนก็คุม ได้แล้วพี่ซอนคุมแก๊ง
ใช่เหรอแล้วไอ้ทีมอ่ะ
เวลามีเรื่องพี่ซอนก็คุยครับพี่ทีมก็คุยไม่เก่งครับ
ทีมใส่อย่างเดียวเหรอ
ใส่อย่างเดียวนั่งเงียบๆนั่งเงียบๆอยู่
ไอไฮอ่ะ
พี่หายก็ทาดีครับฮาดีคุยแบบปรึกษาน้องๆได้ครับ
อืม
มีแต่คนบอกคิดถึงพี่
แล้วมีใครบ้างนะ มีใครบ้างนะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
มีมะดันอะมะดันที่แบบสนิทกับพี่อะบอกอะ
อืมมาดันพูดถึงกูปะ
ไอ พูดพูดเขาคิดถึงพี่หมดเลย ไอแม็กอะหรือใช่ปะไอแม็กได้เล่นกับพี่ปะ
เออถ้าเพื่อนมึงก็มึงยังไม่รู้จับไม่ได้เหรอ
ไม่ไอแม็กรู้จักพี่ปะ
ไอ้พูดอะ รู้จัก
เออนั่นแหละพี่มันก็บอกสนิทอะ ส่วนมากก็คนในแก๊งก็ สนิทกับพี่หมดนี่หลายหลายหลายคนอะ
เขาว่าไงบ้างอะ
ก็แบบเขา
สบายดีกันนะทุกคนไหวใช่ไหม
สบายดี ไหวพี่คิดถึงพี่กันแล้วครับ
อืม ดีกอะ
บีดีก็ คิดถึงพี่เหมือนกันครับ
ไม่กูไม่ถามว่าเขาคิดถึงไหมคือกูถามว่าเป็นไงกันบ้างซื้อใครไว้มั่งเปล่า
<laughs> อ๋อ
พวกมึงเก่าก็มาอยู่ที่นู่นน่ะทำตัวกันยังไงกูอยากรู้อ่ะ
ซื้อ ก็ เงียบๆครับเงียบๆเหมือนทรงเหมือนจะไม่มีอะไรครับข้างนอก แต่ข้างในก็
คืออะไรข้างนอกคือไงข้างนอกข้างใน
ข้างนอกแบบดูภายนอกแบบเหมือนไม่มีอะไรอ่ะเหมือนแบบ
อ๋อเฉยๆอืม
เฉยๆอ่ะ ใช่ข้างในก็เฉยๆเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ใช่เปล่าใช่เปล่ากูดูอยู่นะกูกูดูอยู่นะกูตามตลอดนะพวกมึงอ่ะ
ใช่พี่ แต่ปืนแต่ปืนผมมีละ
เออดีแล้ว
ใช่ครับพี่
ตอนนี้ไปถึงไหนกันมั่งแล้วเนี่ย
ก็ซ้อมทุกวันเลยพี่
ครบทุกคนยังอาวงอาวุธ
อาวุธเหรอครบครบแล้วพี่ครบแล้วครบแล้ว
อืมใครเล่นอะไรกันมั่งเนี่ยใครเล่นอะไรกันมั่งพูดให้ฟังหน่อยดิ
มันมีไม้ฟรีไง ผมอะพี่ผมเล่น
มีด
มีดไม้ปืน
มึงมีมึงติดไม้พูแล้วเหรอ
ไม้ไม้ไม้ฟรีพี่ไม้ฟรีไม้เบส
ไอ้เบสเหรออ๋อ
ไม้ปูยังไม่มีเงินตีพี่
อืมอืม
พี่ทีมก็ปากฉลาม
นี่ปลาฉลามเหมือนเดิม
พี่ซอน ใช่ครับพี่ซอนก็ขวาน
หวาน
พี่โฮมพี่รู้จักปะพี่โฮม
รู้จัก
นั่นแหละครับพี่โฮมก็มาเช
มาเช่เหรอไอ้เมิร์ฟอ่ะ
พี่เมิร์ฟสภาพี่สภา
เอาเป็นมันเป็นสภาเหรอ
ใช่
อืมแล้วไม่ได้ไม่ได้เล่นอะไร
มาดันมาดันยังไม่มีอาวุธพี่มาดัน
สนับ อ๋อแล้วไฮอ่ะ
เอ้ยมาดันไม้ฟรีมาดันไม้ฟรี พี่ไฮก็ไม้ฟรีพี่
ไฮอ่ะ อืม
ใช่ ส่วนมากน่าจะไม้ฟรีหมดพี่ขึ้นอาวุธไม่ไม่แบบประมาณห้าหกคนอะยังไม่ถึงสิบ
อืม
ทีนี้ก็ ถือคติก็แบบยอมได้ก็ยอมครับยอมได้ก็ยอมถือคติที่แบบ
มันต้องอย่างนั้น
พูดกันทั่วทั่วๆพี่
มันต้องอย่างนั้นยอมได้ก็ยอม
ใช่
ใช่ วางตัวถูกแล้ว
หัดแบบหัดขอโทษอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบ
ก็เตือน อืม
เก๋าเกินไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ไม่ต้องทำตัวใหญ่เข้าใจเปล่า
ใช่
อยู่เฉยๆอยู่แบบ ติดดินเว้ยอยู่นิ่งๆใช่
อยู่ให้เป็น
มันก็รู้อยู่สังคมเขาเป็นยังไงเถื่อนขนาดไหน
ใช่
โหดกว่าที่นี่เยอะ
ใช่สังคมมัน แค่ขับรถชนตอนนั้นก็เหมือนไอ้เนี่ยครับ
รุนแรง ใช่ ติดหมดอ่ะ
สกิดติดหมดครับ
อืม
ก็อย่างที่บอสเคยบอกก็ยอมได้ก็ยอมไปก่อนครับยอมได้ก็ยอมยอมไปเรื่อยๆครับ
ใช่อย่าไปอวดนะ ทำตัวนิ่งๆเงียบๆสบายๆยังไงก็ได้ ยอมได้ก็ยอมถูกต้องแล้วทำตัวถูกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับเน้นสนุกสนุกเฮฮาครับผมเล่นเอาฮาพี่ไม่แบบเน้นตึงอะไร
อืม ใช่ มันก็ควรพี่มองว่าถ้าเกิดเราจะเล่นฮาๆเล่นได้นะแต่บางทีมันก็ต้องแบบมีเติมสีสันกันบ้าง เข้าใจป่ะ
เข้าใจครับพี่
อืม มันต้องมีหลายรสชาติเอาละ ดูดูกันไป
ตามนะครับ
ทรงๆอืม
แต่เงินแก๊งนี่ส่งส่งมาไหนพี่เงินแก๊งห้าร้อยอ่ะ
บอกทุกคนด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่มีกำหนดเลยเฮีย ทำตัวเรื่อยๆไปไม่มีอะไร งงๆแต่ทรงพลัง บอกทุกคนด้วยกูคิดถึงเดี๋ยวว่างๆกูเข้าไปหา
โอเคพี่ ได้ครับ ได้ครับพี่ชาย
ว่าจะไปจกปูนที่นู่นซะหน่อย
เจ็ด
อืม
นั่นแหละครับ
ก็มีคนมีคนส่งจดหมายมาหากูแล้วแหละ
ใช่เหรอพี่
อืม
แต่น้องๆเขาคิดถึงพี่นะน้องๆเขาเขาก็บ่นว่าคิดถึงพี่แต่ก่อนสนิทกับพี่โนเนียอะไรเงี้ยก็พูดแบบ
ว่างๆว่างๆเดี๋ยวกูจะเข้าไปนี่ด้วยไป
เปิดตัวคุยกัน
ไป วอร์มมือด้วย
วอร์มมือคือยังไงขับรถเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่วอร์มมือวอร์มอาวุธอะไรพวกเนี้ยซ้อมอ่ะ
ก็วัดวัดอีสปอร์ตพี่
อืม ว่างๆเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย เดี๋ยวเข้าไปซ้อมมือหน่อยช่วงนี้กูก็สนิมเกาะแล้วไอ้เหี้ย
โอ้คงไม่มีใครแบบอะไรหรอกมั้งพี่เดี๋ยวมั้งเนี่ยก็ชิวๆกันนะผมว่า
ว่าจะเข้าไปเล่นด้วย มันก็ต้องติดไว้ก่อนไง
อ๋อต้องมีวิชาติดตัว
เข้าใจเปล่า อืมวอร์มวอร์มมากไอ้เหี้ยไม่ใช่เกาะสนิมเกาะทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย
แต่ปากฉลามนี่พี่น่าจะแบบ ละลายไปแล้วมั้ง
กูลืมหมดแล้วเออไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ได้ใช้เลย ว่าจะเปลี่ยนแนว
เป็นไรพี่เป็นไร
ว่าจะไปลองเล่นมีดดูถ้าเกิดมีมีดนะ
แล้วแล้วเมืองนี้พี่คิดว่าจะขึ้นอาวุธแล้ว
มีดว่ะคิดว่ามีด
มีมีดด้วยเหรอพี่ตอนเนี้ยยังไม่มี
ไม่รู้น่าจะยังไม่มาแต่แน่นอนอยู่แล้วกูมันปากฉลามไง
อืม
ยังไงก็ปากฉลามถ้าปากฉลามก็อาจจะเป็นมีดดันขึ้นเป็นมีดแต่คงอีกนานอ่ะ
ใช่ผมว่าอีกนานเลยอะ
อืม ตอนนี้ก็ดูเบสบอลก่อนนะดูไม้เบสก่อน
ไม้กอล์ฟนะผมว่าไม้กอล์ฟ
อืมแต่กูส่วนตัวกู ไม้เบสว่ะ
ก็แล้วแต่คนเล่นเลยพี่ไม้เบสก็ได้ไม้กอล์ฟก็ได้
อืม ใช่
แต่ตอนนี้มีใครบ้างพี่ line up แก๊งเรามี
หกคนเจ็ดคน
หกคนอืม
มีเมืองกู
บอส
พี่ตั๊ดพี่หาดบอสพี่โจนจาขอบเจ็ดคน
โอเคพี่ก็ผมสะสางเรื่องเอาไอ้ต่างๆก็เดี๋ยวมาเล่นด้วยครับ
อืมแล้วเราเอาเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยว่ากันไม่รีบร้อนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ มีพี่มีผมอยู่แล้ว
เอาแย่ใส่คำนี้ไง ไปไป
โอเค